เมื่อทำพ่อไม่ได้ ก็ทำลูกแทนครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าเป็นใคร บังอาจมาฉุดตัวเรา ท่านรู้หรือไม่ หัวของท่านอาจจะหลุดออกจากบ่าก็เป็นได้
ก่อนที่หัวของฉันจะหลุดออกจากบ่านั่นหมายถึงชีวิตแม่นางจะไม่มีอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว
หมายความว่ายังไง
แม่นางบอกแม่นางชื่อว่าแพรสยาเป็นบุตรแห่งองค์จอมกษัตริย์สิงห์ดำท่านรู้หรือไม่ว่าพ่อท่านสร้างวีรกรรมวีรเวรอะไรเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในแผ่นดิน เหยื่อสงครามก็คือพ่อข้าและก็แม่ข้า เอกษัตริย์สิงห์ดำเป็นคนสังหาร เพราะฉะนั้นข้าให้ปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้ ไม่ว่าจะเจอลูกเด็กเล็กแดง อ้ายอีหน้าไหนที่มันเป็นญาติไก่ของดำเขาจะฆ่าไม่ให้ตายหมดทุกคน
ช้าก่อนเถอะท่าน เมื่อครั้งอดีตหญิงก็ไม่สามารถรู้ได้ ว่าเสด็จพ่อของเราไปทำอะไรให้กับเสด็จพ่อของเธอ
ก็ในเมื่อรู้ไม่ได้ งั้นการแก้แค้นตอนนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของข้า
เอาเลยสิ จะช้าอยู่ใยล่ะท่าน ท่านจงเร่งหยิบดาบที่มือของท่านมาบั่นคอเราเสีย
ใจเด็ดยิ่งนะ นี่จะไม่เกรงกลัวความตายเลยหรือยังไง
ฉันไม่กลัว
จะไม่กลัวความตาย
ใช่ อย่ามามองอย่างนี้
จะกลัวสายตาผู้ชายแต่จะไม่กลัวความตาย
ข้าจะขับหน้าท่าน
หน้าข้ามีแต่หน้าข้า
หน้าท่านตลกเลย หุยชอบจังเลย
จะพร้อมยอมตาย เพียงเพราะว่า เจ้าเห็นหน้าข้าอย่างนั้น
เมื่อครั้งอดีตฉันไม่รู้ได้ แต่ถ้าหากว่ามันจะดับไฟแค่ในตัวท่านได้ ท่านก็เอาชีวิตเราไปเถอะเรายอมแลก
งั้นก็ถือซะว่าเรื่องที่มันผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไป แต่เรื่องที่จะให้ผ่านไปไม่ได้ก็คือหัวใจของแม่นางแพรสยา เจ้าจะผ่านข้าอนุชาติไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
หมายความว่ายังไง
มาเถอะ
อะไรจ๊ะ อ๋อ นี่ใช่ไหมที่ซ้อมอ่ะ เต้นด้วยนะ
อย่าเมื่อเธอยิ้มมา
จ้ะ
สายตาเราปิ๊งกัน ก็เก็บเอาไปฝันเสียจนพร่ำเพอก็ไม่เคยรักใคร
เปล่า
สวยจับใจเช่นเธอเจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุขอย่าไปมองทางนี้ นานๆและส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิดอยากขอเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิด อยากเป็นมิตรกับคนสวย
ดีๆหน่อยท่าน ถ้าหากว่าสองเราไม่เข้าใจซึ่งกันจะนานวันนานปีน้องไม่ดีนะหากพี่ส่งยิ้มไป
ว้าว
ให้น้องส่งยิ้มมาอย่าไปมองชายตายิ้มให้คนอื่นอยากให้มองทางนี้ นานๆและส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิดอยากขอเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิดอยากตรึกสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ
ฮะฮะ
นี่ พอยังอ่ะ
อย่าเมื่อเธอยิ้มมา
จ้ะ
สายตาเราปิ๊งกัน ก็เก็บเอาไปฝันเสียจนพร่ำเพลอก็ไม่เคยรักใครสวยจับใจเช่นเธอเจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุข
ป่า อยากให้มองทางนี้ นานๆและส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิดอยากขอเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิดอยากเป็นมิตรกับคนสวย
ว้าวว้าวว้าวนี่เป็นไง
อะไรเนี่ย ถ้าหากว่าสองเราไม่เข้าใจซึ่งกันจะนานวันนานปีน้องไม่ดีนะ ยิ้มไปให้น้องส่งยิ้มโอ้ยอย่าไปมองชายตายิ้มให้คนอื่น
อยากให้มองทางนี้นานๆให้ส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิดอยากขอเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิด
ทำไม
จะรักสุดชีวิต
จริงอ่ะ
ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ
จากความแค้น กลับกลายเป็นความรักครับ
น่ากอด
องค์หญิงแม่พญา เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาองค์หญิงไปส่งที่หน้าเมือง
จริงเหรอนะ
ไป
ไปนะ